น้องหมวยเก่งภาษาลาวน้องหมวย เห็นบ่ <laughs>
โดย ประมาณอั่น อาจารย์ถามแล้วก็ลุกตอบ
โอ
อืม ภาษาอังกฤษได้อยู่บ่จักโตล่ะ
้
ภาษาอังกฤษก็พอได้อยู่
ได้ได้ตัวใดลูก
ประมาณเป็น มันเป็นคำศัพท์
กะสบายดีสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กันเบิดสู่คู่สู่คนมาพ้อกับช่องสาวบุญมาบ้านเฮาอีกแล้วพี่น้องเอ้ยหามาพ้อกันมื้อนี้ทางสาวบุญก็มาบ้านกกกะทันบ่ได้มาหาน้องหมวยแต่โดนแล้วแวะมาเล่นนำทางน้องหมวยก่อนบัดนี้อ้าเด้ออีหล่ะโดยสบายดีเอาเลิกเรียนแล้วหรือว่าสิเตรียมไปโรงเรียนบ่นี่
โดย สบายดี หาก็เลิกเรียน
โอ้หาก็เลิกเรียน
โดย
กินข้าวแล้วบ่ล่ะ
โดย กินแล้ว
อ๋อโอ้เพิ่นสิเขียนหนังสือบ่วันนี้
ต่อบทที่ยี่สิบหก
อื
เขียนแล้วบทที่ยี่สิบห้าตอนนี้
มอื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 ม อ่ะๆโดยเลิกเรียนแล้วได้หยังกินข้าวง่ายมื้อนี้ลูก
ได้แกงเห็ด
อื
แม่เพิ่นซื้อมาให้
ม อืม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 โดยอืมอันนี้ไม่รู้ล่ะ
โดย
อืมอ่าเด้อนะระวังหงายหลังเด้อแม่บุญขึ้นนั่งคักได้บาดนี้ใส่แม่ไปใส่สัน
แม่เพิ่นอยู่พู้
โอ้ยคุณแม่ไปใส่เด้มาพี่เด้อมานั่งทั้งพี่ก็ได้อีหล่ะพี่มาทั้งพี่เจ้าเปียก
ฮะ นั่งจดหนังสือก้มบ่ได้
โอ้เอาคือบ่หาตั้งให้ลูก
ตั้ง
เอาตั้งมาให้ลูกสาวเนี่ยคุณแม่ลูกสาวสิเขียนหนังสืออ๋อเขียนหนังสือ
อ่ะสบายด
<laughs> โดยสาวนวลสบาย
ีสบายดี
โดยสบายด
ดี
โดย
ี
วันนี้สาวนวลมานำกันมื้อนี้
โดยสบายด
เบิ่งน้องเพิ่นเขียนหนังสือสาวนวลเด้
ี เออเนาะ
อืมๆ
สื่องามส่ำใดเด้เนาะน้องหมวยนี่
โอ้ หนังสืองามผู้คุณแม่ก็อ้าวสบายดีเด้อ
อะลูกอะ โดยสบายดี
เอ้อะตั้งให้ลูกเพิ่นสิเขียนหนังสือทิพย์โอ้ยแม่ก็ได้โอ้ยเนาะ
อันนี้เอาสินแม่ห้องมันยังบ่เปื้อนลูกอ่ะ
อืมเขียนหนังสือ
เอาน้ำเจ้านี่
โอ้เพิ่นลอกเอาน้ำหยังอะนะ
เพิ่นอยากกินชาเขียว
โอ
โอ้
โอ้
ก็แบ่งกันกับแม่
ใครดอกคะแนนจะกินนะนี่นั่งสนเนาะจะได้หงายหลังเพิ่นสิบดลูกแตกอีกแล้ว
โดย
เออจับกล้องดูล่ะ
บ่เป็นหยังแม่บุญก็สนว่านั่งค้ำให้
ที่ยี่สิบหก
ใครแน่ล่ะบ่
เฮาแหละ โดยใครแน่แล้ว
อ
น้ำหนักสองคนืนี่ประมาณเจ็ดสิบบ่เนาะ
ม โอ้ระวังเด้อ
โดยบ่เป็นหยังแม่
เออใครแน่แล้วติ
ร้อยกว่า
โดย
เออเอาขึ้นมาจับเจือเด้อแม่หมวยเอ้ย
อืม
โดยโดยโดย
อืมๆ
ก็ได้งับแล้วเนาะ
ก็สิลูกก็บอกเด้อชะนวนเด้อ
อืม
<laughs> ได้ไดก็
ตายแล้วเนาะเอาบัดสิลุกแล้วบอกเด้
บ่สิลูกก็บอกแม่นางมวย
โอ
อเราว่า
เด้อ
้
ย่อลงนี่พอแห้งแล้วบดลูกแล้วแห้งบ่ดี
โดยสิได้ย้าย
ใครแน่ล่ะบ่
ใครแน่แล้วแม่เอ้ยเฮากะ
โอ้โอ้โอ้
ใครอั่นได้
อือๆคือเปียกเนาะบัดนี้
อันเป็น อันนี้
บัดนี้ได้ด่าข่อยสิเปียกเบิ่งดูเบิ่งดู
น้ำเฮาแม่เอ้ย
เบิ่งดู
เป็นจั่งใดเนาะบัด
เอาทางนี้มันยาว
อืมเอาลุกใหม่ลุก
เบิ่งดูแม่มวยลูก
เด้อ
ใหม่
เอ้านั่งเก็บแป้อยู่ยังไงลังนี่แหละอ่าๆเอาสูตรต้นปีเอาถ้วยออกดู
เอาพี่แม่อะ
เอาถ้วยออกกันย้อนลงอันนี้ให้มันแห้งเอาที่เข่าขึ้นบาดโอเค
โดยโดย อ้าว
อ้าวนี่แบบแบบเฮาตากเลยเอ้าเฮ้ยค้างล่ะชาวนวล
โดยแม่อีแม่นั่งรถแม่
เอาบาดนี้เนาะ
เล็กตะปู
ปลาเล็กตะปูบัด
อ่านี่ให้มันย้อนอ่านเอานั่งมานี่อุ้ยยายชาวนวลได้สิได้นั่งนั่นเจ้า
เจ้า ก็สินั่งดำเด้อบาด
เอานั่งรถจ้ะ
เอาอย่าดอก
ก้นคือขี่นี่บ่
อย่ามันมันอยู่ร่มมันก็ยังดำคือเก่า
เออโดยอ่ะเว้าหยอกเว้าใหญ่กันเด้อพี่น้องเอ้ย
โดย
อา
อืมตัวหนังสือเพิ่นงาม
ใคร ตัวน้อยๆเพิ่นเขียน
อืม
อืม
ที่เขียนตัวน้อยๆ
คือว่ามาเรียนอยู่เรือนบ่น้องหมวย
เบิ่งเบิ่งเด้อล่ะแม่บุญขออนุญาตนะให้น้องเพิ่นเขียนหนังสืออ่ะเดี๋ยวเราปงอันนี้ไว้นี่
โดย
โดย
อืมไผเนี่ยแล้วบ่ได้เจ็บบ่ได้หยังที่ในท้องนี่หยังกะ
มีแต่เรากินน้ำร้อนตลอด เราก็ไปปะแม่เอ้ย
อื มกินแล้วต้มบาดบ่
โดยต้มหวานเอามาตามแม่หั้นแหละ
อ้อๆๆอืม
แล้วก็ต้มกินสองหม้อสามหม้อแล้วก็นอน
อืมมันเบาบ่บัดนี้มันเบานำท้องนำไส้เราบ่
โดยเราเบา เวลาเราเบาออกมามันก็สิเบาแบบ
อ๋
อิหยังหั้นแหละ
อืม
ออืมๆอืมทางน้องเพิ่นเขียนหนังสือ
เขียนตัวน้อย
คณิตศาสตร์บ่น้องหมวย
โดย คณิตศาสตร์
อืม
จดเอาใจความ
อืม
คณิตศาสตร์
มัน
เลาเขียนช้า
หือ
บ่ช้าดอกซั้น
โอ้เผื่อใส่ความคิดเนาะน้องหมวย
อา
<laughs> ทั้งนี้ก็เลียวทั้งนั้นก็เบิ่งเลย
อืมเจ้าเขียนเป็นคือลูกบ่
บ่เป็นได้แม่บุญเอ้ย
อา
นั่น
ตะโกตามตายได้แม่นางมวย
แน่ตัวโกตามกระต่ายค่ะ
โดย
พอลูกย้อนมาแล้วลองมึงดูแม่เจ้าเขียนไว้แบบยากอ
บ่เป็น
<laughs>
ยู่เดะเนาะ <laughs> เอออาน้องหมวยก็สอนแม่ไปนำเด้
เขียนช่วยแหน่ติ
โดย
เออพอได้อ่านได้เขียนออก
โอ้สอนผู้เฒ่านี่ยากเด้อ
โอ้จื่อง่ายเดะ
แม่นบ่
แม่น
บ่จื่อซะนวลเอ้ย
ผู้เฒ่าบ้านเราน่ะ
เว้า
บ่เป็นหนังสือหักชี้ให้เบิ่งตัวกอก็จักได้ตัวนี้ก็จักแต่เขียนบ่เป็น
โดย
คนเฒ่าบ้านเราน่ะ
คือว่ามือเพิ่นแข็งเนาะ
อือๆต้องก่ายเอาไว้สิบ่หมวย
โดย ก่ายเอา เพราะอาจารย์เพิ่นบ่ได้เขียนใส่กระดาน
โอ้แบบปกตินี่เพิ่นสิเขียนแล้วให้เราจดในกระดานเนาะ
โอ้
โดย
คล้ายๆแบบเพิ่นแนะนำมาซื่อๆ
แต่อันนี้ เอออันนี้เพิ่นแบบเราเขียนไปแต่ละมื้อนะ
อื ม
อ่าตั้งใจเรียนเด้อ
โดย
จะได้เป็นเจ้าเป็นนาย เจ้าคนนายคนเด้อบ่แม่นแต่นายแม่
<laughs>
<laughs>
หัวเราะเนาะน้องหมวย
พอแต่อัน
เออ
<laughs>
เขียนได้อ่านออกเนาะน้องหมวย
เออ
จบ ม. สี่ ม. หยังก็ยังว่าเรารู้จักเนาะ
แม่นแม่น
โดย แม่นี่แล้วแล้ว แม่นี่บ่รู้เรื่องเลยแหละ
แม่นแหล้วแบบเพิ่นเขียนป้ายใส่ต่อหน้าประตูเอ้อ
บ่เป็นเลย
แม่น้องหมวยเอ้ยบ่แลงข้อยสิมาฆ่าเจ้าเด้อตายโลดเจ้า
<laughs> ก็ยังบ่
บ่รู้เด้อเนาะ
ก็ยังบ่รู้เลย
คันลูกบ่อยู่ โอ้ไผเด้มาเขียนป้ายให้ข้อยงามแท้แหล้วเนาะ
เออ
<laughs>
<chuckles>
บ่รู้เลยแหละแม่นี่
อืม
รู้จักความปบเด้อเนาะบ่อ่านหนังสือบ่ออก
แบบ
ชื่อ
ไปหั้นก็ยังบ่รู้เลยนะ สำนวนเดะ
อืม
อืมโอ้มื้อนี้ร้อนหั้นมีลมเนาะหรือว่าเรานั่งใกล้กอไผ่บ่
แม่นแม่น
บ่แม่มื้อวานนี้บ่มีลม
หือ
เราก็มานั่งอยู่นี่คือกัน
มื้อวานนี้ร้อนอีหลีใดมื้อนี้แบบ
กอไม้กอตอกมันเย็นเนาะ
โดย เราก็นั่งอยู่นี่วานนี้บ่มีลมเลย
อืมอาเรียนตั้งใจเรียนสมกับผู้ยักผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นต่อให้เราเรียนเนาะ
แม่นแม่น
โดย
อืมหากะเสังภาคเรียนหนึ่งบ่
เสังภาคเรียนสองก็พักแล้วเนาะ
แม่น พักขึ้นม.ขึ้น
ภาษาอังกฤษ
ม. สามเลย
เบิ่ง อืม
พักขึ้น ม. สาม เลยบ่
ตัวหนังสือโอ้ลายตาเด้บ่เห็นหุ่งซ้ำตัวหนังสือก็ได้
น้อยเนาะน้อยแรง
ข้อยอ่านบ่ออกดอกตัวหนังสือ
เออทางนี้น้องมวย
น้อยโพด
อ่านให้เพิ่นฟังแหน่น้องหมวยก็
เรียนวิชาหยังอะ
วิชาคณิตศาสตร์
เออเกี่ยวกับ
สมผลที่มีค่าสัมบูรณ์
โอ้
มันฮอดไสแล้วบัดนี้
อืมเอาโลดเอาโลดเขียนโลดอีหล่า
อ้าว <laughs> โด่งได้บ่
อืม
ฮะอิหยังเกาะเอ๊ะ
แบ้
เป็นแบ้ให้บ่
<laughs> คือเสียงคนไห้
แบ้
อืม
เอ
ร้องอยู่เรือนพู้นโดย
ผัก๊เลาบ่แม่นหยังเข้าไปกินคือหมุนทลายเบิดบาดนี้
อยู่
ผักแม่น้องหมวยน่ะบ่
แม่น
ตอนนั้นหั้นยังมีอยู่ แล้วแม่น้องหมวยสิขุดปลูกใหม่ แล้วก็พอดีเป็นเลย แล้วก็ไว้ปลูกเลย
อื
เป็นใส่เลย
ม
งัวมาผักก็ร่อนหมด บาดนี้งัวกิน
งัวเข้าแล้วเนาะเจ้าช่วงเจ้าเมือพู้นเนาะ
โดย โดย เราขุดได้สามนานแล้วเราว่าสิปลูก
อืม
ตื่นมาแล้วเราก็เป็นมาเลยบาดนี้นะ
อืม
บ่จักแบะจักงัวเด้เนาะ
โดย เราว่าเราสิปลูกใหม่อยู่ว่า
พอได้กินแม่น้องมวยเอ้ย
ปลูกแนวละนานนะผักบัวผักหอมเนาะ
โดยปลูกแหละ ปลูกนำเล็กนำน้อย
ก็ไคกว่าแบบฉุกเฉินแบบโอ๊ย
แม่นสะนวนเดะ
บ่มีแล้วเพราะว่าเออบ่ได้กิน
อืม
บ่ได้กิน
ตัวนี้
อยากใส่หมี่ก็บ่ได้ใส่แล้ว
แม่น แม่นแม่นว่าเราก็คิดแต่อยู่ตลาดเนาะ
โดย
อย่างน้อยก็ให้มีผักบุ้งเนาะ
บ่มีค้าชาวขาย
โดย ผักบ๊งแล้วก็ผักขม ผักบั่วนี่แหละ
อืมใส่แจ่วเนาะ
โดย
อืม
น้ำก็เคาะเอาแถวนี้แหละ หาบเอานี่แหละ
แม่น
บกเบิดแล้วบ่น้ำสร้าง
ข้อยยังดูปลูกได้ข้อยก็ได้
ก็น้ำสร้างนั่นก็บ่ได้บก มันหั้กมันหั้กบ่เต็มคุแบบพอได้อยู่
อืม
หั้กเลิกแม่เอ้ย
โอ้มันเลิก
มันเลิกแล้วบ่อยากดึง เรามีแต่อาบน้ำหนองบัวนั่นแหละ
อืม ย้านเนาะดึกแรงแล้วก็ได้
เออ แบบมันเลิกหลายพอแต่ดึงเนาะ
แล้วก็ ยืมล้อเลาไปยู้แต่เช้าก็
แม่นๆอันตรายเดะ
มันจั่งบ่ยากกับเลารดผักรดหมี่
อืม
พอได้มาใช้
อืม
คันปลูกก็เคาะในสร้างนี่แหละรดไป
มีอยู่บ่นำนี่
มีแต่ก็น้ำบ่งามปานใดเดะ
อ๋อ
มันเป็นน้ำเก่า
ก็อย่ามันมันจะงาม อืม
มี
มันจั่ง
มาเป็นน้ำ
ขี้ฝุ่นขี้
ผักเราจะ
เก่า
ดิน
งาม เป็นหยังดอกเรารดซื่อๆ
ว่าตอนแลงอะสิไปหาขี้งัวเรือนน้องตุ๊กตา พอได้มาปลูก
อืม ข้อยก็ได้สองขอดข้อยก็ได้
แม่นบ่
แม่นหยัง
ขอซื้อนำเขา
โดย
แม่นหยังสองขอดน่ะ
อะ ขี้งัว ขี้ฝุ่น
อ๋อ
ข้อยก็อยากปลูกผักคือกัน
บ่
หาเก็บอันนี้ซุมเขาประผัดเก็บเบิดแล้ว
<laughs>
ข้อยน่ะเรือนข้อยก็ปลูกบ่ได้
อืม
ไก่คนหลายตื่นมาแล้วแล่นมาโลด
แม่น
ป๊าแม่ไก่เรือนอันนั้น
คันสิเอาตาหน่างใส่ก็บ่ได้ใส่รั้วบ่ดี
อืม
ตื่นมานี่มาโลดไก่
มีแต่นางคือเก่าไก่น่ะ
มา
เพราะว่ามันสิบินข้ามเดะ
ดินเนาะ
เด้ไก่เรือนลุงน้อยน่ะเลามากับแบ้น่ะ
เออแม่น
ลุงที่เลี้ยงอะน่ะ ตื่นเช้ามาแล้วมันมาโลด
อืม อืม
มันมาเลยแต่หกโมงเช้าน่ะ
แต่ก็อย่ามันดอกไก่มันก็สับๆๆแล้วมันก็บินออกเนาะ
อืมเราก็ไล่เอาแม่เอ้ย
อืมก็ ก็มีเสียแหน่ก็ได้แหน่
อืม
โดย
เขียนหนังสือ ตั้งใจร่ำตั้งใจเรียน
น้องหมวยเก่งภาษาลาวน้องหมวย เห็นบ่ <laughs>
โดย ประมาณอั่น อาจารย์ถามแล้วก็ลุกตอบ
โอ
อืม ภาษาอังกฤษได้อยู่บ่จักโตล่ะ
้
หึ
ภาษาอังกฤษก็พอได้อยู่
ได้ ได้ตัวใดลูก
ประมาณเป็น มันเป็นคำศัพท์
อื
แม่บุญ
ม อือ
อาจารย์เขียนให้กระดานแล้วอาจารย์ก็บอกแล้วก็ให้นักเรียนออกไปกระดาน
อืม ไปเอามันมาแหน่ล่ะ มาฝากน้องหมวย <coughs>
ร้อนแม่เอ้ย เราก็บ่มีน้ำเย็นสู่เจ้ากิน
โอ้ บ่เป็นหยังข้อยแฮ่งเป็นหวัดอยู่เดี๋ยวนี้
อืม
บ่ค่อยกินน้ำเย็นดอก
คอแห้งคอหยังอยู่
โดย
เมื่อคืนนี่ข้อยจนปากบ่ออกเสียงสะนวน
เป็นไร
แบบ แบบมันแหบคอขึ้นเลย
อืม
หั้นเด้ น้องหมวยได้ตื่นมาก็ยังอวบๆอยู่
แหบตื่นมาข้อยก็กินยาบัดนี้ข้อย
ประจำ ข้อยประจำแบบนั้น
ไปกินยาแก้แพ้แหน่เมื่อคืนนี่ นอนปานตายข้อยเฮ็ด
อืม
<laughs>
<laughs>
หลับสนิทบ่
หลับเลยบ่แม่
แม่น
<chuckles>
อ้าว แบบว่ามันแสบ
หลับบ่รู้ตื่น
เวลาเรากลืนน้ำลายแล้วมันแสบดังแสบรูคอบัดนี้
ยาข่มแม่ให้นอนเด้
ก็เลยแบบเบิ่งเอายาแก้แพ้ลงกินก่อน
เออ
แบบว่าย้านว่าเราแพ้อากาศอะหยังนะ
เออ
กินลงไปว้าย
โดย
จน
ส่ำเกียวตายคือว่า <laughs>
ตายคอลอ <laughs> ส่ำลาวตายคือกันนั่นแหละเนาะ
เออ
ตื่นสบายแม่ก็มีแรงแล้วนอนตื่นมาเนาะแม่เนาะเบาแล้ว
ข้อยก็โอ้ โอ้แต่ว่า
โอ้เบาเดะ
แบบ แบบหายใจแบบมันหายใจบ่ออกอะนะสะนวนแบบอ้าหายใจทางปากนะแบบ
อืม
โดย
อันนี้แล้วข้อยสั่ง
ก็เลย
สั่งที่สุด อากาศ อากาศยามหนาวตัวเองหมดบ่เป็น
หลีกเว้นบ่ได้สะนวนเอ้ย <chuckles>
นั่นแหละ อากาศร้อนบัดตัวเองมาเป็นหวัด ห่าน มันตัวนั้นแหละมัน
มันมัน
อะแล้วอีก
มันหลีกเว้นบ่ได้โดย
นี่เพิ่น
ยามเพิ่นเป็นคือบ่เป็นวะ
ฝน เพราะว่าเดี๋ยวนี้น่ะฝนมันตกทางอื่นสะนวนมันเล่ย
แม น ๆ
อายของฝนน่ะมันเลยมาเท่าใส่เราบัดนี้
อยู่บ้านเราตกเดะ
ห่านเห็นบ่
อยู่กรุงเทพก็คือว่าตกบ่ อืมแม่น
ตกอีแม่เว้านะ แต่ก็บ่แรง
ทางบ้านเราก็ตก บ้านนานาโพบ่
กับแถวไสนะเออปะปากเซ
โดย บ้านนาโพนะเก่ง
บ้านนาโพ
ทางปากเซก็ตกคือกัน
แน่ตกคือกัน
บัดบ้านโคกมันเป็นพิชังซั้น
แม่น
กับสวรรค์มันยังบ่ตกเดะแม่เอ้ยสวรรค์กับ
เลาว่าตกแต่เช้าจนว่าค่ำเลาเว้านะโพดโพ
อืม
บ้านโคกเซโนยังบ่
เลาว่า
บ้านโคกมันเป็นหยัง
ตก
มันเป็นนำอยู่โนนบ่โนนโคก
จักแหล้ว <chuckles>
เนาะ
แม่น
อ่ะน้องหมวยว่าโอ้แม่บุญก็แฮ่งเว้าดังลูกก็เขียนหนังสือสับสน
บ่เป็นหยัง
<laughs>
อ่ะมันมาฝาก
โอ
โดยจะ
โดยขอบใจ
้
ได้เลย
มันยังอันนี้
มันเผา
งามอีหลี
อา มันเผา
ซื้ออยู่ตลาดเซโนผู้ใดไอ้นี่
อืม
อืม
บักนัก
ของฝากของต้อนติ
เออของฝากของต้อนมากินกับกับแก็บแก็บเฮ็ดจั่งใด
โดย <chuckles> น้องหมวย น้องหมวยมักกินได้น้องหมวย
แม่บุญสิซื้อมาหลายแม่บุญก็เงินบ่หลาย
<chuckles> โดย
<chuckles>
นี่ก็ซาวพันผู้ใด
แม
โดยขอบ่ใจแล้วแม่
สำนวนเอ้ยบ่ได้ถูกใด
นๆบ่ได้ถูกใด
เอ้ยโดย
บัด
คุมื้อนี้
ตลาดบ้านโพนสิมนี่จุกสิบห้า
อื
ซื้อมื้อน่ะ
อืม
ม
ก็ลดผ่อนกว่าตลาดเราอยู่เนาะ
มันผัดบ่มี
อืม
ข้อยซื้อมื้อนั้นก็จุกบักใหญ่โลดสิบห้าพัน
โอ้ยก็บ่ติเพิ่นเนาะ บ่ซั้นก็แพงคุมื้อนี้
โดย
แม่ค้าชาวขายก็กำไร
โอ้
อย่าบัง
มิ่นๆ
ยแพง
ก็ลูก
หั้นล่ะ
เงินซาวพันส่ำนี้แหละแต่เก่าปีกายนี่สิบเนาะปีนี้ขึ้นซาวนี่
แม่น
แม่น ๆ แต่เก่าน่ะสิบพันส่ำนี้น่ะญาดกันซื้อ
อืม อันสิบพันเราก็แบ่งเอาสิแหละครึ่งหนึ่งสิแหละสิบพันนี่
แม่น
อืม
ได้แล้วบ่ลูก
ยัง ปิ่นหน้า
อืม
หน้านี้เบิดแล้วเดะ
โอ
อืมๆโอ
้เต็มหน้าห้นึ่งเลย
เขียนไวอีหลีอันนี้
ถือว่าหน้าที่สองบัดนี้
อืมเด้อเขียนซี้ซุมื้อบ่ล่ะ
โดย ซุมื้อเลย
โอ
ตั้ง้แต่แต่ละวิชาก็เป็นแบบนี้อาจารย์ บางเทื่อก็
อ๋อแบบเรามากลางคืนเราเขียน
โดย
นี่เวียกเจ้า <chuckles>
กลางคืนเจ้าไปเขียนอยู่ไสคะเขียนอยู่บ่อนแหล้ว
อยู่ในเลย
ดอกไผ่ ดอกไผ่ปุ้มหั้นเด้
อ๋อ
เราสากจากหั้นแล้วก็ใช้
อ๋อๆแล้วก็เลยนั่งเขียน
โดย เมื่อยแล้วก็
นอน
พักบัดนี้ นอน
เออ
นอนแหล้ว เมื่อยแล้วก็เสื้อขาวก็นอนเลย <chuckles>
อื ม
บ่ได้อาบน้ำว้า
เมื่อยเคลียร์แล้วก็หลับน็อกเลย
<chuckles>
แม่ก็ดึงแก้ทั่วนั่นแหละ เอ้อ สินอนก่อน
เขียนหนังสือ
เมื่อยอะเนาะเพลียแล้ว
แบบเพิ่นเออ
ซื้อแลเข้าโรงเรียนผัดขี้คร้านเขียนหนังสือข้อยสะนวนเด้
บ่ โอ๊ย บ่ขี้คร้านข้อยนี่
เข้าแม่ซะ
อย่าแล้วเบิดสมัยแล้ว <chuckles>
บ่เอ้าว่า
เป็น
ผู้ใหญ่เรียนแฮ่งเป็นไวว่าซั้น
เป็นอยู่ แต่ว่ามันเนาะ เราพอได้อ่านเขียนออกน่ะอย่าเดะ
ข้อยสิลงไปลิ้นนำดอกคันเจ้าเข้าโรงเรียน
โอ้ เคยฝันอยู่ใด ฝันว่าได้เข้าโรงเรียน <laughs>
บ่ เออเจ้าเข้าโรงเรียนข้อยสิลงไปลิ้นนำเจ้าว่าดอก
โดย
ตายแล้วครูบ่รับแล้ว <laughs>
เบิดสมัยรับแล้วติ
ส่งก็มีแต่ไปส่งลูกแล้วบัดนี้เนาะ
แม่น อืม
มามาก็แต่โดนเติบแล้วมาบัดนี้เดียวซี้พู้ตายเบิดแล้วกกไม้กกตอกอะอันนี้เดือนสาม
แม่นแม่บุญเดะ ตายเบิดแล้ว
เดือนนี้ส่ำนี้เดือนสี่เดือนห้าสิส่ำใดเฮ้ยอันนี้
โอ้หัวแตกเลย ร้อน
สิไปอยู่ไสอันนี้
ก็อยู่แบบนี้ล่ะแม่เอ้ย
สงัดได้เดะนี่เนาะ
พู้ กกทันนี่ก็สิใบหล่นนี่
แม่นแม่เอ้ย
เออ
จักหน่อยก็ร้อนแล้วเรานะ
หากเพื่อเดือนสี่เดือนห้ามันก็ปลงอยู่ติเนาะ
บ่ปลง
เดือนหกพู้นใดมันปลงใบไม้
บ่ปลงแม่
นอนเปิดพัดลมบ่
บ่ได้เปิด
บ่ได้เปิด
อืม
โดย
เปิดเด้เราเราบ่มีพัดลมเราบ่มีไฟ
อืม อาอย่าว่าไฟแสงโซลาร์เซลล์
แต่กลางคืนก็บ่ร้อนได้นอนอันนี้นะ
อืม
ธรรมดา
คันยามร้อนพู้นแหล้วเจ้าสิร้อน
ก็ยามร้อนก็แม่เอ้ย แบบมันเป็นไม้อิหยังมันก็บ่ร้อนดอก เราว่ามันโล่งกลางคืนน่ะ
อืม มันสิร้อนแต่หลังคามันแหละ
อื ม
โดย คันกลางวันนี่สิร้อน แต่กลางคืนมันสิโล่งเบิด
นี่กลางคืนคันมันร้อนก็ยากหยังเอาเอาแนวมาตอกทั้งพื้นมันพา
แม่น
เตาะบ่บ่บ่
กันนอนเตียง
เตาะนี่ เตาะข้างนี้ออก ข้างที่อั่นเจ้าเฮ็ดคอก
บัดแล้วเราก็ปิดเอาเนาะ
แม่น
บ่ปิดแหล้ว เฮ็ดปะว่างเลยปิดก็ปิดพี้แหละ
เลาก็ย้านได้บรรดานอนคืนลางเทื่อ
บ่เป็นหยังล็อกเด้
ลางเทื่อสิ้นเคียนแอวบ่แรงแน่เนาะ
โอ้ย ก็บ่ว่าแหล้วมันบ่แม่นสิ่งเคียนแอวเนาะแม่น้องหมวยความคิดเรา
<laughs> อา
ย้านมานอนโคโลอยู่อยู่ก็มาคุบปุ๊บโลดน่ะ
จ้า
ย้านอันนั้นเนาะ คิดแบบนั้นเนาะ
แม่น
บ่เรา
แต่ว่า
เรา เราต้องตอกหั้น ตอกทางลุ่มนี้ เพราะว่าทางลุ่มมันสอดได้เดะ ทางพื้นหั้น
โดย
คันเราบ่ตอกออกก็เราเอาเตียงเข้านอนอยู่ในนี่ก็ได้มันร้อน
ก็ชินสะนวนแม่บุญเด้อบ่
อืม
เราลึกน่ะเนาะ
ย้านโดยเราลึงแล้ว
อืม
แต่มาใหม่ๆคือเลาเว้าได้นอนจนบ่หลับเลา
เรามาใหม่ใหม่กับลูกเรานอนอยู่พู้นแฮ่งผ้าบัด
คิดเด้เนาะ
อืม
หมู่ผัด
อืม
ปิดเบิดแน่นหนา เรา
อือเราผัด
อือ
อยู่กับน้องหมวยแฮ่งผ้าบัด
ผ้าบัด
ๆนอนสงัดเด้เนาะ
บ่มีหยังเลยโดย
อืม
เราไปหลับเบิดคืนเลย
ไปเว้าอีกหนึ่งว่าหยุดอย่าติงว่า <laughs>
โอ้ย ผีบ้าหยังเข้ามาดุ
โอ
หมาก็เห่าตอนเรา
อืมเพราะว่า
้
นอนอยู่เทิงน่ะโดย
มันแคมทางซั้นเนาะ
หมู่เพิ่นแน่นหนานอนสูง
เปรี้ยว
อยู่นี่ก็ไคอยู่มันมีหลายคน หั้นก็แม่น อยู่หั้นก็แม่นเนาะ
โดย
ย้า
อัน
แม่น
นแหล้วคือว่าแหละ
นี้ก็ใกล้บ่าวพัด พ่อ
แม่น
แม่น
ปู่เดะเพิ่นยังนอนอยู่นี่อยู่บ่
พ่อปู่เพิ่นนั่นเมือบ้านยังบ่ได้มาแต่พู้นใด
โอ
อื
เมือตั้งแต่
้
ม
ช่วงแม่บุญเข้ามาแรกแรกแล้วเมือเลยเพิ่นยังบ่ได้
อ๋
อือ ๆ ๆ ๆ
มา
อก็ ถ้าเลามาอยู่ก็คือกัน อันนี้เรือนลุงน้อยนี้
โดยอุ่น เราก็บ่ย้าน
อืม มันหลายคนเนาะ
อืม
แม่น
อืม พออยู่ก็อยู่ไป
แม่น
โอ้ผู้เขียนหนังสือก็ได้
มันการคุ้นเคยที่เราเคยอยู่มืดแล้ว
อื
มันชินแล้วแม่
ม
แบบคือเราอยู่เถียงนานี่นะสะนวน
เอ้ย โดย
แม่น ๆ ไปทีแรกก็คิดย้านอยู่เดะเนาะเออ
คิดย้านมาใหม่ใหม่ก็ย้านแหน่
แม่น
เดี๋ยวนี้ส่ำเมือนา อันนี้ก็ค่ำมาก็นอนมุมไผมุมมันบ่ได้ถามกัน
นอน โอ้
อยู่นำกันแต่ก็บ่คุยกัน
เจไผเจมัน
บ่ได้คุยบ่
แม่เอ้ย
ฮอดยามนอนแล้วก็นอนแหล้วเนาะ
อืม
ถามกันได้ก็ปากคำนั้นแล้วก็หลับไปเลย
แต่กลางคืนเพิ่นบ่ให้คุยกันเดะ
อืม
เพิ่นก็เอาผ้าข้างกลางให้แม่แล้วเพิ่นก็นอนส้นนี้แม่ก็นอนทางประตู
อ้อมแอ้ม
อืม
บ่สู่คุยกันอยู่นำกันซื่อซื่อกลางวันก็บ่ได้สู่คุยเดะ
มันมันกลางคืนมาผัดบ่เป็นตาคุยเดะเฮ้ย
กับน้องหมวย
เนาะ
กระต๊อบน้อยน้อยเนาะ
บ่แม่
แม่น
ย้าน อื้อ
เว้าความจริงแม่กับลูกแต่เพิ่นบ่ค่อยคุยกัน บ่ค่อยเว้าเล่นกัน
อืม
จักสิคุยแนวใดเนาะ
แบบ
อันนั้นก็น่าจะถามอยู่แบบแม่เอ้ยนี่แนวนั้นถามเรื่องการเรียนการหยัง
บ่ได เราถามแต่เพิ่นก็บ่ค่อยตอบเราแบบเพิ่นเป็นคนมักเว้า
เออ บ่
เราเว้าความจริงเลยลูก ลูกอยู่แท้แต่ว่าบ่ค่อยสิสุงสิงกันปานใดกับน้องหมวยเพิ่น
อื ม
อีกอย่างหนึ่งแม่เป็นคนมักเว้าหลาย เพิ่นบ่มักเว้าเพิ่นก็เลยเงียบหั้นนะ
อืม
อืม
จักสิเว้าหยังบ่น้องหมวย
โดย มัน
เออ
แม่เพิ่นอยากเว้าเล่นเว้าหยังนำเพิ่น
บ่มีหยังเว้า
เพิ่นผัด
อืม ก็แม่นเนาะ
เออ
บ่ปากนำเราบาดนี้ เราก็จักสิว่าแนวใด
เขาบ่จักความเว้าเดะเด็กน้อย
<chuckles>
เขาบ่จักความเว้า คัน
เลยเงียบไผเงียบมัน
เออ
อืม โถ่ เลาเขียนหนังสือ ว้า
ป๊า สองแถวเลยเนาะน้องหมวย
ได้จัก
โดย
สองหน้าปึ้มเลย
หน้าแหละ ได้จักหน้าแหละ
หาก็สองหน้าครึ่ง
โอ้ บ่ฮอดเวลาแล้วบ่อีหล่าเอ้ย
อืม
เบิ่งโมงก่อนจักหน่อยเพราะว่าบ่ทันครูเดะลูกเอ้ย
อืม เบิ่งเวล่ำเวลาเด้อน้องหมวย
โอ้สิบสองโมงครึ่ง
โอ
จัก
โดย หาก็
้
หน่อย
สิบสอง
บ่าย
โดย
จักหน่อยก็ได้
โมงเพิ่นไปเนาะ
เพิ่นเข้าห้องจักโมงล่ะ
ไป
บ่าย
อ๋อ บอกเด้อสะนวนเจ้าลูกนี่ข้อยหงายหลังเข้ากอไผ่พอแรงแล้ว
มึนตีน
แม่บุญบ่แม่น้องหมวย
<chuckles> เคยเด้เนาะคักปานหยังแหล้วนี่
เลย
อึ รับบ่ทันเดะเนาะ <chuckles>
แม่น้องหมวย ปัดสิซ้ำในอีกแล้วเนาะแม่
โอ้หาก็ไคแหน่จั่งใดสิไปย่างขี้หมาแห้งคือเพิ่นเว้าแหละ
<chuckles> โอ้ยเนาะ
อือ
น้อง
เอ้า
ไหวเด้
หมวยสิหาเก็บยากอีกเด้อ น้องหมวย
บ้านเราเด้ เจ้าเห็นบ่บ้านเราเท่าใดคน้เด้ย่างขี้หมาแห้งสาวนวล
อา โอ แม่ น ๆๆ ขี้หมาขาวส่ำใด
ป๊าดโตบ่ไหวเด้อ
แม่น ขี้ อ้าว แบบ แบบเขาเจ้า อั่น รถตำหั้นเด้
แม่น
รถตำเดะแม่หมวยเดะ
ขี้หมาอั่นขาว ๆ โลดแหล้ว
เพิ่นไปหาคีบเอาแบบซี้
ขี้หมาดำก็บ่เอาอีก เดะ <chuckles>
เออ สิ เพิ่นมาจูดแล้วมีแรงเลาว่า
อืม แม่นๆอ
อ้าว คนใกล้นาข้อยเด้สาวนวล
มื้อนี้
ืม แม่นได๋ แม่นอยู่ ดีหลายคนอยู่
รถตำ
มื้อนี้สาวนวลเราคือเบิกบานแท้นี่แม่บุญ
หือ
หือ
เราแปลกสาวนวลเด้มื้อนี้
อ้าว แปลกจั่งใด
ฮะ
บานเด้มื้อนี้หายิ้ม
บัดนี้
อ้าวอ้าว
แบบ
สาวนวลบัดนี้เอ้า
อ้าว
เอ้าแม่นดีบ่นวล
ผิดปกติเด้มื้อนี้ค่ะ
อ้าวบัดนี้
เป็นจั่งใดแต่เก่าเดะบูด
แม่บุญเอ้ย
ฮ้าน
แต่เก่าบ่ได้มื้อนี้
บ่
แต่เก่าเลาเป็นแนวใด
มาแต่เก่านี่บ่ค่อยยิ้มบ่ค่อยปานใดเด้
อ้าว
อ้าวซั้นบ่
บุ้ย
เออ
มื้อนี้วันศีลแปด
โอ๊ย จั่งพอแหล้วเนาะ <chuckles>
หน้าหน้าสาวนวลบานมาแต่หนทางพู้นเดะมื้อนี้ค่ะ
เออ
อุ๊ยให้เลายิ้มแหน่โดนโดน
แปลกเด้มื้อนี้ค่ะ
อืมยิ้มแหน่
เทื่อหนึ่งคนแบบตอนแต่ก่อนเลาอาจสิมีความคิดแบบเศร้าโศกนะ
เออเออโศกหลายได
บัดนี้เพิ่นอาจสิแบบคิดสบายแหน่ก็เลย
แม่นบ่สาวนวล
หน้าก็สดชื่น
บัดมีอารมณ์แม่น้องหมวยเอ้ย <chuckles> บัดบ่มีอารมณ์ก็คือกันหั้นแหละ ผู้ใดก็ดาย
สิให้ข้อยหน้าบูดอีกเลยบ่ติ
เออ <chuckles>
บ่แม่นสาวนวลเด้
เวลายิ้มก็ยิ้ม
แม่นเราก็
อืมคนเราเศร้าหลายเฒ่าไวเพิ่นเว้าอยู่
นั่นอยู่มื้อนี้ค่ะ
แม่นบ่สาวนวลบัดข้อยเด้ซะแม่น้องหมวย
โอ้เฒ่าไวแก่ไวได
แม่บุญนี่ยิ้มตลอดอยู่แล้วเป็นปกติอยู่แล้วแม่บุญนะ
เออปกติอยู่แล้วบ่
โดย
ข้อยนี่อดหัวบ่ได้ ข้อย คันข้อยไปอดหัวได้นี่
อืม
คันเพิ่นว่าเจ้าอดหัวเด้อข้อยสิให้เงินนี่ย้านบ่ได้ดอกเงินให้ข้อยอดหัว
แม่บุญน่ะ
อืม
แม่บุญจะยิ้มอยู่ตลอดเวลา
สาวนวล ข้อยนี่เป็นคนมักเว้ามักหัว
แต่ โดย
อืม
มีมื้อหนึ่งเนาะสะนวนเนาะมื้อน่ะหัวแท้กับเว้าท่าสะนวนน่ะ
แม่น หัวการเว้าเดะ
<chuckles>
แม่น
เวลาเว้าตลกตะเล็กก็หัวไปนำหมู่หั้นแหละ <chuckles> เวลามีอารมณ์ดีก็หัว
อ่ามันก็ม
เนาะน้องหี
โดย
ยามขำขันแหน่
มวย อื
มีโศกมีเศร้าแหน่
ม
โดย
อือ บัดข้อยผัดบ่ได้ ข้อยคันว่า โอ๊ย สาวบุญเอ้ย มื้อนี้เจ้าอย่าปากเจ้าอย่าหัวเด้อ ข้อยสิให้เงิน โอ้ บ่ได้ดอกเงินมื้อนี้
แม่นแม่บุญเด้
เพิ่น เพิ่นสิจ้างให้ข้อยเซาปากนะสาวนวล
อืม แม่น
บ่ได้ <laughs>
โอ้ ถามเรื่อง
แล้วก็
เรื่องเศร้า ๆ ก็มันก็บ่ได้เป็นตาหัวได
อืม
แม่น้องหมวย
แม่น
มันผัดบ่มีแหล้ว
เอ้ย เออ อ้าว เว้าถามเรื่องเจ็บเรื่องปวดเพิ่นก็
อ๋อ
มันก็ เราก็เศร้าไปนำเดะ จักสิหัวแบบใด
เศร้าเศร้าเศร้าไปแล้วก็เว้าให้หัวแล้วมันจะบ่เมื่อย
อ้าวหมู่ หมู่เว้าเรื่องเศร้า เจ้าบัดสิหัวขวัญมันก็บ่เป็นตาหั้นนะ
แม่รับผีบ้าบ่อีนาย
โดย
เออ
ติ
สิว่า อ้าว ผีบ้าบ่ เว้าได้เจ็บแนวปวดบ่หัวขวัญ
โดย
เออ
ว่าหั้นนะ
อ่ะ ระวังเด้อแม่หมวยเอ้ย ระวังเด้อ
โดยโดยตะคริวกินแล้วบาดแม่เอ้ยโทษเด้อ
อ่าเอาแข้งลงเด้อ
คือกัน คือกัน
ได้แล้วแหละอีหล่ะ
ข้อยคือกัน
โดยแล้วๆ
โอ้โตแล้วแล้วว่าซั่น
แบบว่า หนักเดะถ้าว่าเป็นน่ะ
อืมข้อยก็เคยคือกันแบบ
อืม อืม เป็นดู๋ข้อยช่วงนี้
ช่วงนี้ข้อยบ่ค่อยเป็นดอก เว้าขออนุญาตนำช่วงข้อยท้องหรือถือพาน่ะ
อืม จั่งว่า
ข้อยแข้งข้อยตะคริวเดะ
โอ้ย แม่ต้องเป็นตลอดแม่เอ้ยนี่นะ
อืม นี่ข้อยเป็นตลอดคือกันกับแม่น้อง
บ่
เป็นตลอดเราน่ะ
หมวย
ขี่รถไกลก็
ทะเลได้ได้เป็น
มึนมึนอยู่นิดหน่อยหั้น
บ่ได้
คันคือช่วงท้องนี่โอ้
บ่ พี้ มันหนักขึ้นมาพี้
โอ
หนักเลย
ฮอด้กายหัวเข่าข้อยน่ะ
ไกล
อ่าเด้คือกัน
ขี่รถ ช่วงหนึ่งเราขี่รถมาบ้านน่ะ
อ้า พู้ ไผอะ สาวโมบ่น่ะ
น้องโมเพิ่นสิมาปลุกอยู่นี่เด้
โอ้ เพิ่นสิมาอยู่นี่แหละโอ้แล้ว
โดยกับอัน
อ้าว
สิไปเล่นนำเลา
กับแม่อัน แม่แอดดี้เพิ่นก็สิปลุกอยู่ในนี้หั้นก็ขุดขุม
อื
อืม ไปปลูกเรือนใหม่บ่โอ
ม
โดย เพิ่นม้างเด้ ตอน้นั้นน่ะมันเซ
โอ้ มันสิได้ย้ายขึ้นมาพี้บัดนี้
โดย เพิ่นม้างแล้ว
ย้านลมย้านแล้งเนาะ
ยังแต่กระเทิบนั่นแหละ
อือๆๆ โดยโดย
อืม ๆ
เพิ่นม้างหว่างเช้านี้
อือๆๆ อ่ะ มันยังบาดนี้ เขียนพู้นแล้วมาต่อหม้องนี้
อ้าวเบิดอีได้เต็มหน้าที่สามเด้นี่
โดยน่ะ หน้าที่สาม
ป๊า
ไวแท้อันนี้
น้องหมวย
เรามาแต่คุยกันมาทางนี้น้องได้หน้าที่สามนี่
เนาะ หักเพิ่นเด้ โอ้
สิได้เพิ่นว่าเด็กน้อยมักเข้าโรงเรียนเพิ่นก็ตั้งใจ
อื ม แม่น
เบิ่งเบิ่งอีหล่ามันยังไต่หัวมดเด้อเพิ่นน่ะยะเด้อ
เอ้า
โดย
โอ้
ตั้งมัก
เห่าบ่คือมดนี่โอ้
หมดก็อยู่ ก็อยู่บ่แม่นเรา
มดมดน่ะโอ้
หมดเอ
อยู่บักไกลก็เห็นแสดงว่าตาข้อ้ยบ่พัวบ่
อ โอ ตาดีดีสะนี่
กูดได้ผมน้องมวยนี่ก็ได้ ถ้าไปรีดหากับใครในตะกี้
อืม
โอ้ย
ป๊าดโถ สิเบิดละ
สิโทว่าซั้น
สิเบิดแล้ว
เมื่อยแรงแหล้วเนาะ เหือแตกเหือแตนแล้วบัดนี้
อืมเจ้าคือบ่พับไว้ล่ะมันจั่งหาสำบายแบบหน้ามันนี่
อืม
พับเจมันจักหน่อยหนึ่ง
อืม
ฝืดสำบายโลด
โดยเนาะ
เออ จับเปะเจมันนี่ บัดแน่นเราจั่งเห็นโลด
เอาลูกกินน้ำมา
อืมแม่สิเติมน้ำบาด
อ้าว แม่น้ำน่ะกินได้แม่จนเปื่อยเบิดแหละ
น้ำใส่โอแล้วมันจั่งหลาย
อืม
เออ
อ๋อ ผีปลื้มคณิตศาสตร์ว่าซั้น โอ้ย ข้อยนี่อ่านบ่ได้เด้สะนวนเอ้ย ข้อยบ่เคยได้เรียน
อีแม่ต้องใส่แว่นจั่งอ่านได้นะแม่
อืม
ตัวมันน้อย
คันไกลส่ำนี้น่ะเห็นหุ่งอยู่เดะ
ตัวน้อยเนาะ อ
จั๊
ืม
โดย
วะได้นี่ ข้อยอ่านได้เบิดได้นี่
อืม
นี่อยู่ไกลไกลข้อยเห็นเดะสะนวนเอ้ย
บ่
แม่นแจ้งเบิดได้นี่ข้อยเหลียวไปนี่
อืม
แต่ว่าถ้าให้ข้อยเข้าใกล้ใกล้นี่มืดตึ๊บ
มืดตึ๊บ ลายหูลายตาแม่นบ่
โตน้อยน้อยน้องมวยเขียน
แม่น
อืม
หนังสือ
อื้อ ตัวน้อยคักอีหลี พู้นน่ะ โอ้ย
ตะมิกตะหมอก
อื้อ
งามเนาะ
แม่น
อืม
คักอีหลี อืม
ที่เกี่ยวกับเลข
อ่าพักผ่อนอีหล่ะ พักผ่อน เมื่อยก็ได้แล้วแล้วเด้
อืม แม่บ่น้องหมวย
กินไหมลูก
อืมอืม
โอ้งาน
ถ้ามีใจเราก็บ่เมื่อย เมื่อยก็อย่าเราก็อดเอา
อืม โอ
ใจเรามักเนาะล่ะเนาะ
โด้ยใจเรามัก
สู้ๆใจเรามัก
ใจมักนะเรียนไปอีหล่ะเอ้ย เรียนไปเรื่อยเรื่อย เรียนจนเมื่อยเรียนพู้นแหละ เพราะว่าบ้านเรานี่ เพราะว่าเรียนขึ้นฮอด ม. เจ็ด แล้วก็ถ้าบ่มีเงินก็ไปต่อบ่ได้อีก
แม่น ๆ
แต่ลูกชายข้อยเรียน ม. เจ็ด แล้วยังไปทำงานอยู่ไทย เพราะว่าคันสิเรียนต่อบ่มีเงิน
อย่างน้อยก็ได้ใบประกาศเนาะแม่
แม่นได้อยู่ใบประกาศ
เข้าโรงจักร
อืมได้ใบ
ได้อยู่
โรงงานนี่แหละ
ประกาศ
มันง่าย
โดย
ไปนี่ไปหั้นเราก็ง่ายแหน่เนาะ
ได้อยู่ ใครอยู่ซุมเจ้าอยู่แถวนี้มันใกล้สวรรค์มันใกล้เมืองแล้ว
โดย
อืม
มันหางานสิง่ายอยู่
แม่น
คือบ้านเรามันอยู่บ้านนอกเนาะ มันหางานยากเพราะว่าเขาให้เที่ยวแล้วมัน มันเที่ยวบ่ได้บ้านเราบัดยามฝนขี้ตมนี่ สมมุติว่าเพิ่นให้เที่ยวเนาะ มันก็เที่ยวได้มันง่ายอันนี้
แม่น ๆ อืม
คือซุมเรานี่บ่ได้เลย
คือ
แต่บัดคือแม่เจ้านี่ฮ้วย ป้ายหยังเด้
เอ้า <laughs>
บ้านใดเด้ นี่พู้ว่า <laughs> แม่น
คืองามแท้ติ
บ่รู้ทางออกแล้วแม่เจ้าสิบ่บ่เห็นคนก็ดาย
อืม
ยากเดะน้องหมวยเอ้ย
ว่าเขาห้ามบ่ให้เข้าก็ยังบุเข้าอะสินะ
อืมทาง
บ่รู้เลย
ส่ำว่าปีแล้วเนาะเออ
นี้ห้ามเข้าว่าติ
หาจั่งใดก็ให้ทางน้องหมวยไปร่ำไปเรียนเนาะอีหล่าเนาะ ใกล้สิถึงเวลา
โดย
อืมโดยโดย
เวลาแล้วพ่อพี่น้องเอ้ย
โดย
อ่า สำหรับคลิปนี้ก็สบายดี
โดยสบายด
โดยอ่ะสบายดีเด้อตั้งมุกตั้งใจร่ำเรียนเด้อล่ะเด้อ
ีโดย โดย
อ่า
แม่น
อ่ะโอเคเนาะสำหรับคลิปนี้ก็สิอำลาพาจากไปซะก่อนมาเล่นนำน้องมวยมื้อนี้ก็ได้เนาะพ้อกันในคลิปหน้าเด้อขอบคุญขอบคุณไปทาง เอฟ ซี ทุกคนที่เบิ่งคลิปและบ่ข้ามโฆษณาขอบคุญขอบคุณหลายๆสุขภาพร่างกายแข็งแรงเบิดสุขุสุคนอำลาพาจากไปแล้วสำบายดี